สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าสมชายปูด ดีลลับฮ่องกงหลอกแมว เสนาโคร้อนตัวกลัวถูกปลดตกเก้าอี้ เนื้อหาใจความนะครับนายสมชายแสวงการซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา สมชายได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ เริ่มต้นที่เครื่องหมายแฮชแท็กแล้วตามด้วยประโยคที่บอกว่าดีลลับฮ่องกงวงเล็บหลอกแมวเหมียว ประโยคต่อมาขึ้นต้นด้วยแฮชแท็ก แล้วก็ใช้คำพูดว่าคุณหลอกดาว อธิบายความอย่างนี้ครับสมชายบอกว่าแมวหงุดหงิดนอนแกล่วเล่นละครติดเตียง เสนาโค ร้อนตัว กลัวจะถูกปลด ตกเก้าอี้ ข้อหาลวงแมวว่าเตรียมออกกฎบ้านหรูให้นอนแทนกรงแล้ว นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรี ได้ให้สัมภาษณ์แสดงความไม่พอใจนะครับกรณีที่มีการปั่นกระแสข่าว ว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรซึ่งรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจจนเกินเวลา120วันเนี่ยเป็นนักโทษเทวดา สมศักดิ์เนี่ยบอกว่าเป็นเพราะหน่วยงานทั้งหลายเนี่ยชี้แจงแล้วไม่เคลียร์ ก็เลยไม่กล้าที่จะตอบไม่รู้ว่าระบบกฎเกณฑ์อย่างแท้จริงเนี่ยเป็นอย่างไรไม่ได้ทำการบ้านมาทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม